มายเป็นคนที่ปากบางมากแล้วมายก็ยื่น ref นี้ให้คุณหมอดู คือมายรู้สึกว่าปากมายอ่ะมันมีความชมพูขึ้น ตั้งแต่ฉีดมารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากๆทุกคนนี่คือปากปัจจุบันมายที่มายฉีดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับมาย mildnitha นะคะ คลิปนี้มายจะมาแชร์ประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ของมายนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ สาม แล้ว แล้วก็เป็นรอบที่มายรู้สึกพอใจแล้วก็ชอบมากที่สุดนะ ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็เราจะมาโชว์ปาก original ของมายด้วยนะคะว่าก่อนฉีดอะที่แบบไม่เคยผ่านการฉีดฟิลเลอร์เลยอะทรงปากมายเป็นยังไงนะทำไมมันแบบว่าถึง beyond มาถึงจุดนี้ได้ เพราะจริงๆแล้วมายเป็นคนที่ปากบางมาก ถ้าใครติดตามมายตั้งแต่แบบคลิปแรกๆเลยก็จะเห็นได้ว่าแบบตอนนั้นมายยังไม่ฉีดฟิลเลอร์เลยนะ เป็นปากที่ค่อนข้างบางนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบทรงปากใดๆมายรู้สึกว่าปากมายค่อนข้างเป็นคนที่มีกระจับปากอยู่แล้ว แต่ว่าค่อนข้างบางนะ แบบปากบนอะมายจะหนากว่าปากล่างนะคะ ปากล่างมายจะแบบบางบางมากๆนะ แล้วมายก็ผ่านการฉีดฟิลเลอร์มาครั้งแรกจะเป็นฟิลเลอร์ของเกาหลี บอกเลยว่าแข็งมาก <laughs> เป็นฟิลเลอร์ที่แบบแข็งมาก จำได้เลยว่าฉีดเสร็จอะพยายามกินของร้อนให้มันแบบว่าสลายเร็วๆ เพราะว่ามายรู้สึกว่าข้างในอะมันแข็งแล้วแบบฉีดแล้วต้องมานั่งนวดปากให้มันนิ่มอะทุกคน คือมันแบบไม่ใช่ปะ ก็เลยแบบว่าโอเคไม่อยากแนะนำปัดตกไป แล้วพอมาปากเวอร์ชันสองนะคะ รอบนี้ก็คืออยากมีจะงอยปาก เราก็เลยไปฉีดให้มันมีจะงอยนะคะ แต่ที่ได้มามายรู้สึกว่าเออทรงนั้นก็สวยนะ แต่มายรู้สึกว่าตรงจะงอยปากมันมีความแบบแยกชั้นกับส่วนอื่นมากเกินไป คือมันไม่เนียนอะมันเหมือน feel แบบมีอะไรกัดตรงกลางปาก แล้วมันก็บวมออกมา ตึ้งเป็นจะงอย แล้วพอแบบว่าอาทิ้งระยะไปแบบเป็นปีแล้วปากมันก็เริ่มแบบเป็นทรงที่มันไม่ค่อยเข้าทรงแล้ว ก็เลยตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์รอบที่สามนะคะ เป็นปากเวอร์ชันสาม ก็คือเวอร์ชันนี้นี่เองนะ ก็คลินิกที่มายไปทำก็คือคลินิกเดอะคลินิกที่สาขาพารากอนนะคะ ก่อนที่มายจะไปทำมายก็ไปดูรีวิวต่างๆ แบบเยอะมากว่าแบบเออคุณหมอเขาฉีดอะไรยังไงเป็นทรงปากแบบไหนคะ แล้วก็ที่เดอะคลินิกอ่ะเป็นคลินิกที่น่าเชื่อถือนะคะทุกคนมายก็เลยตัดสินใจทำที่นี่เนาะ ก่อนไปทำเราก็หา ref ไปเยอะมากๆว่าเราอยากได้ปากประมาณไหน การเลือก reference ของมายมายก็จะอิงจากปากเดิมมายด้วยว่าปากมายอ่ะจะแบบว่าฉีดมาแล้วมันจะคล้าย reference ไหมนะ ซึ่ง reference มายก็จะเลือก ref นี้นะคะ ปากจะมีความอวบอิ่ม มีความแบบเกาหลีเกาใจ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบเกาเกาฝอฝออ่ะทุกคน พอถึงคลินิกก็เข้าไปนะคะ พี่พนักงานก็จะทำความสะอาดปากให้แล้วก็มาร์กยาชาไว้ คือมายได้มาร์กปากค่อนข้างนานเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอแบบคิวเยอะมากๆ แล้วมายก็แอบมา late นิดนึง เพราะว่าหาคลินิกไม่เจอนะ พอคุณหมอเดินเข้ามานะคะมายก็ยื่น ref นี้ให้คุณหมอดูว่าหมอคะหนูจะแบบปากหนูจะไปถึงจุดนี้ได้ไหม
โอ้
เน้นที่อยากได้
โอเคสายเกาจัดไปเลยค่ะได้เลยทรงก็คือเท่าที่ดูจะเป็นสายเกาเนาะแล้วก็ให้มันมี
ได้ใช่ไหมคะ แล้ว
volume มีกระจับเป็นกระจับมากขึ้นเคสแบบเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเยอะพวกร่องน้ำหมากหรือหน้าแก้มเนี่ยนะคะเราก็จะ ฉีดยกมุมปากได้เลยอ่าบางเคสมันตกจากปัญหาอื่นเนาะอย่างเช่นหน้าแก้มมันทรุดหรือว่าเป็นตรงที่ร่องน้ำหมากเองมันหายตัวไปนะคะเราจะไปแก้ตรงนั้นก่อน
พอคุยกับคุณหมอเรียบร้อยก็สามารถเริ่มฉีดได้เลยนะคะ ตัวฟิลเลอร์ที่มายฉีดอาจจะเป็นของ Restylane Kysse นะคะ ก็คือตัวนี้ อันนี้มายขอกล่องหมอกลับบ้านนะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ มายฉีดหนึ่งซีซีนะทุกคน เพราะว่าปากมายแบบว่าไม่ได้เพิ่มให้มันอวบมากนะหนึ่งซีซีก็พอนะคะ เพราะว่าเอ่อเพิ่มความอวบมานิดนึง แล้วก็ทำให้ทรงมันชัดขึ้นเนาะ ซึ่งฟิลเลอร์ตัวเนี้ยเขาผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ หรือว่าจะเรียกว่า อย. ก็ได้อะถ้าให้เข้าใจง่ายๆอะคือตัว Restylane Kysse อะมันเป็นฟิลเลอร์ที่เอาไว้ฉีดปากโดยเฉพาะใช่ไหมคะทุกคนแล้วคือฟิลเลอร์ตัวเนี้ยเขาทำให้ปากเราชุ่มชื้นดูอวบอิ่มดูปากไม่แห้งนะคะ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือแบบชอบมากๆ คือเขาทำให้ปากเราดูอมชมพูขึ้นด้วยนะคะทุกคนคือจริงๆอ่ะมายเป็นคนที่ปากซีดถ้าไม่ได้แต่งหน้านี่คือป่วยเลย แต่ว่าพอหลังจากฉีดฟิลเลอร์ตัวนี้คือมายรู้สึกว่าปากมายอ่ะมันมีความชมพูขึ้น เวลาเราหน้าสดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบไม่ป่วยมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าทำไมช่วงนี้แบบในคลิปมายดูแบบว่าหน้าสดมันดูแบบไม่ได้โทรมมากขนาดนั้น ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับฟิลเลอร์ตัวนี้เลย เพราะว่าตั้งแต่ฉีดมารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากๆทุกคนมาพูดถึงตอนฉีดนะคะ บอกเลยว่าเจ็บนะคะแบบค่อนข้างเจ็บเออคือมันเป็นเจ็บที่แบบทนได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเจ็บแบบแสบๆอะมาว่าตัวยามันค่อนข้างแสบเลยนะ คือตอนฉีดอะจำได้เลยว่าแบบคิ้วขมวดนะคะ แล้วก็น้ำตาไหลด้วย แต่ว่าพอฉีดเสร็จอะคือพอใจนะ เพราะว่าคุณหมอปั้นทรงไว้ให้สวยมากๆ แล้วก็ที่เดอะคลินิกอะคุณหมอเขาจะฉีดตรงขอบปากนะคะ ก็คือแบบจะใช้เข็มอะเลาะไปในจุดที่ต้องการเติมเต็ม แล้วก็ฉีดลงไปนะ คุณหมอจะไม่ฉีดที่พื้นปากเราโดยตรง พอคุณหมอใช้วิธีเนี้ยมันทำให้ปากเราอะไม่เกิดอาการช้ำเนาะ อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แล้วมายก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ด้วย คือมายอะเคยผ่านการฉีดฟิลเลอร์แบบฉีดที่ตรงเนื้อปากโดยตรงมาเลย คือมันจะมีความแบบช้ำๆนิดนึงนะ ถ้ามันโดนเส้นเลือดหรือไม่รู้เหมือนกัน มันจะมีความแบบเออขึ้นช้ำนะคะ ถ้าแบบคุณหมอฉีดไม่ดีนะ ตอนแรกที่ฉีดเสร็จอะบอกเลยว่าตกใจว่าเฮ้ยทำไมปากมายเป็นแบบนี้แบบมันยังไม่เห็นทรงไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ทุกคนแบบมันยังดูไม่ออกว่ามันสวยหรือเปล่า ตอนแรกยังถามคุณหมอว่าเออคุณหมอฉีดเบี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณหมอเขาก็จะพูดให้สบายใจว่าเออตอนนี้ทรงมันยังไม่ชัดนะ เราต้องรอให้เขาหายบวมก่อนเราถึงจะเห็นทรงจริงๆ ประมาณ สองสาม วันก็จะเริ่มหายบวมแล้ว ทรงมันก็จะเริ่มมาเริ่มชัดขึ้นเริ่มสวยขึ้นนะอะไรเงี้ย กว่าจะเข้าที่ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะ ช่วงอาทิตย์แรกมันก็จะยังมีความบวมอยู่นะคะ มันยังไม่เข้าที่นะ แต่ว่าอาทิตย์แรกมายบอกเลยว่ามายชอบปากมายมาก มันดูมีความแบบ บวมมีความแบบฝ่อมีความฉ่ำมากๆเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ไม่ชอบนะคะทุกคนแค่แบบ first impression ของการแบบฉีดเสร็จมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหปากเรามันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงสองอาทิตย์แรกเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในปาก แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแข็งในปากนะคะทุกคนแค่รู้สึกว่ามันยังรู้สึกข้างในมันยังอักเสบอยู่ยังเป็นแผลอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่าจับไปแล้วมันเหมือนมีอะไรอยู่ในปาก แต่ว่าตอนนี้มายไม่รู้สึกแล้วนะคะทุกคนมายฉีดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ รู้สึกว่าเราสามารถเม้มปากได้โดยแบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรแบบเนี้ย เราสามารถทำได้แล้วนะคะ แล้วพอแบบเข้าที่มาก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือปากปัจจุบันมายที่มายฉีดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะทุกคน ก็ยังแบบทรงสวยอยู่เลย มีความเป็นกระจับ แล้วก็มีความอวบอิ่มในแบบที่มายแบบต้องการเลย วิธีรักษาคือง่ายมากๆค่ะทุกคน เอาแบบว่าสองข้อที่สำคัญนะคะก็คือหนึ่งฉีดมาแรกๆอย่าเพิ่งโดนความร้อนนะคะ ช่วงแบบ สองสาม วันแรกหรืออาทิตย์แรกเงี้ยก็พยายามแบบเลี่ยงของร้อนอะไรเงี้ยจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ข้อสองอันนี้สำคัญมากคือเราต้องกินน้ำเยอะๆนะคะฟิลเลอร์เป็นสารอุ้มน้ำเนาะถ้าอยากให้น้องเขาอยู่กับเราเป็นนานๆก็พยายามกินน้ำให้เยอะๆในส่วนของเรื่องราคานะคะมายต้องบอกก่อนว่ามายเป็นเคสรีวิวให้กับคลินิกนะเพราะฉะนั้นมายจะไม่ได้รู้ราคาแบบจริงๆนะตอนนี้นะคะทุกคนมายเลยไม่สามารถตอบเรื่องราคาได้นะคะ อันนี้ก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปเช็คที่คลินิกเองนะคะ สามารถแบบสอบถามที่ ไลน์ แอดของคลินิก หรือว่าจะเป็นใน Facebook Fanpage ของคลินิกก็ได้ ลองไปสอบถามดูเนาะ จะบอกว่าเราสามารถถามคลินิกได้เลยนะคะ ทุกคนถึงเราจะไม่ฉีดก็ตาม คือแค่อยากรู้ราคาเราสามารถถามไปได้นะคะ ไม่ว่าจะคลินิกไหนก็ตาม ถ้าใครสนใจอะไรอะมายแนะนำให้ถามทางคลินิกเลยนะคะ เผื่อว่าตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นใหม่ๆมานะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มายด้วยนะคะ คลิปนี้มายก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย